อะไรกันนี่อะไรอะไรอะไร อะไรนี่อะไร อะไรโอ้โอ้อะไรนี่ โอ้วิ่งไปหาใครนี่ โอ้โห อะไรนี่ได้อะไรกันนี่ อะไรนี่กระเป๋าอะไรนี่สมบัติอะไรข้างหลังนี่ โอ้เขาได้อะไรครับนี่
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ
อะไรอยู่ข้างหลังน้องฟิล์ม
ของฝากจาก เอฟ ซี ค่ะ
โอ้ สุพรรษาได้ของฝากทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย ในกระเป๋าลุ้นจังเลย เอา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ไหน
โรงงานกระดาษค่ะ
เดี๋ยวไปเลยครับ เอา
สวัสดีครับ
ไปไหนมายังไงนะ
สวัสดีครับ
เออเออเออ เอาไปกันเลย let's go เอา ช่องกล้วยเจียงไปลุ้นของขวัญด้วยกันไหม
ครับไปเลยครับ
ครับผม ไปกันเลยครับ
ครับผม
เออ let's go โอ้ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ลุ้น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  โอ้โห ลุ้นมากเลยมันคืออะไร โอ้โห โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ วันนี้พวกเรา จะไปลุ้น ของขวัญนะครับกันที่โรงงานกระดาษนะฮะ ก็มีน้องปาล์ม น้องฟิล์ม น้องจีนะครับมันคืออะไร เฮ้อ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  เอาตรงนี้เลยครับนี่ เนี่ยตรงนี้แหละ เอาโอ้โหโหโห อ๋อ โอ้รอก่อนรอก่อน โอ้หายใจไม่ทั่วท้องเลย วิ่งตามสุพรรษาโอ้โห น้องปาล์มจัดการแล้วเอา รีบเอาออกมาเลยมันคืออะไรครับ อือหือ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆก็รอลุ้นอยู่ครับ ว่ามันจะคืออะไร ของขวัญ ชิ้นนี้คืออะไรครับผม ใจเย็นใจเย็นโอ้โห วิ่งฝุ่นตลบมาเลยนะครับมาหาพี่ฟิล์ม ขี้ใส่หัวพี่จีหน่อยสุพรรษา เออเอาแกะเชือกออกมาก่อน เอาถอดเชือกออกมาเหลือไว้แต่กระเป๋าก็พอ อ่า พี่ฟิล์ม หนูพายกระเป๋าด้วยพี่ฟิล์ม เป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์มากครับผม เป็นไงน้องกีไปแห่งานสนุกไหมเมื่อวาน โอ้ สุดยอดสุดยอด พบกับเราได้ทุกๆวันนะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับให้พี่ฟิล์มเปิดตรงนั้นแหละเปิดเปิดกระเป๋ามาก่อนมันคืออะไร อ้าว
วาง
โอ้โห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 เอา แกะออกมาเลยพี่ฟิล์ม เนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน มาแล้วแทนแทนแทน แทนแทนแทน สุดยอดไปเลย
แกะเลยเหรอ
แกะเลยครับมันเป็นอะไร
จ้านั่งลงดีๆลูก
สุพรรษาก็ตื่นเต้น พี่ๆก็ตื่นเต้น
ของฝากจากคุณ ธิดาพรผู้เจริญนะคะจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ขอบคุณครับมาไกลเลยครับ เซอร์ไพรส์มากมาไกลเลย อ่าน้องปามช่วยน้องปามช่วย ช่วยน้องฟิล์มเฮ้า
เอาแล้วเอาไปมึงฉีดเอาเลย
อ่า
โอ้ย เอานี่ทำเอง
อ่าปามมาก่อนก็ได้ <laughs> น้องหวง ปามมานั่งฝั่งนี้เออ ช่วยถือเชือกพี่ฟิล์ม โอ้โห ระวังของแตกนะ สุพรรษากลัวพี่ๆแย่งพี่ฟิล์มหรือเปล่า ตื่นเต้นตื่นเต้นไปหน่อย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลย เออ มาแล้ว เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อะไรคะ
ขนมค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย แกะมาชิมหน่อยแกะมาชิมให้เพื่อนๆชิมหน่อยเร็ว
คุกกี้ลำไย
โอ้สุดยอดไปเลยขนม
ข้าวเกรียบปลาหมึก
เดี๋ยวเอามาชิมก่อนเร็ว ระวังสุพรรณษากินนะ เอา
ไม่กินอะไรสา
สุพรรณษาจะกินใส่ปากแล้วเอาออกก่อน
สาสา
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนค่อยแกะออกจากถุงให้กิน อ่ะจิช่วยจิมาถือมาทางนี้จิ จิถือมาทางนี้ ไหนขนมอะไรที่สุพรรณษากินได้บ้าง นี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้กินได้อยู่ช้างกินได้ โอ้ ตามเก็บหน่อย
เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้หอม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  เอาช่วยกันป้อนสุพรรณษาแล้วเนี่ยตัวนี้นี่แกะกินเลยให้พี่ฟิล์ม
เออ
น้ำหม้ออบเนย
ป้อน
อุ้ยพวงกุญแจด้วย
โอเคโอ้ เอาแกะขนมให้กินก่อน น้องหิวน้องหิว
นู่นนู่นนู่นไปกินกับพี่ไป
เขาอยากกินกับพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มป้อนนะ เออกินกินกินเออกินได้อร่อยโอ้ เออกินไปเลยลูกกินไปเลยกินกับพี่ปาล์มเออ กิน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 เอาพี่ฟิล์มป้อนหน่อย ป้อนน้องหน่อย
พี่ตามจะไปโรงเรียนเหรอ ไปกระเป๋าไหม มันเด็กเรียนมาก
เออ
อาปากอาปากสูงสูง
อ่าอ่าอ่าเอออ่าอ้ำเออ อร่อยจังเลยขนมเอฟซี
อาปากสูงสูงอาปากสูงสูงเออ
จากไหนนะเมื่อกี้
จากเชียงใหม่ค่ะ
โอ้ขอบคุณจากใจครับขนมอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปแบ่งกันกินที่บ้าน
อาปาก
เออสุพรรณษา สุพรรณษา ได้กินขนมอร่อยเลยวันนี้ อือหือป้อนบ้างอาจิป้อนด้วย
ก่อนนะครับ
พี่ฟิล์มกล่าวขอบคุณหน่อยครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะร่ำร่ำรวยรวยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคนะครับผม ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารัก ที่อยู่เชียงใหม่นะครับผม ที่ได้ส่งของฝากเป็นขนม อร่อยเลยนะครับมาให้สุพรรณษากับ เด็กๆได้ ชิมนะครับผมวันนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้
มานี่
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้
มาเร็ว
สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม
ด้า
วันนี้ครอบครัว Family ศรีทับไทยของเรา ขอขอบคุณมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปบ้านกันเลย อ่าเดี๋ยวไปแบ่งกันกินที่บ้านครับไปเลยครับสุพรรณษาพี่ฟิล์มไปแล้ว เร็ว วิ่งเลยเออไปไป โอ้โหครับไปแล้วทีมงานเอาวิ่งโอ้โห โอ้ใครจะชนะเอาวิ่งเร็ว โอ้โหโอ้โหหางจุกตุดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> เออ
หมดแล้วหมด
ยังยังยังอร่อยยังอร่อย พี่จีหมดหรือยัง พี่ปาหมดหรือยัง
แล้ว
โอ้ไปกินที่บ้านลูกไปกินที่บ้านโอ้ น่ารักมากเลย
ได้ก็วิ่งไปวิ่งมา
โอ้น่ารักมากน่ารักมากโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุ้นแกะของฝากของขวัญนะครับ ระทึกมากเลยนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับ ส่งของอร่อยๆมาให้กินนะครับผมมาให้ทานกัน มาให้ชิมกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันมาเยอะนะครับผม ในช่อง Family สีทับไทยบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.